ระบบสังหารเทพ ตอนที่ 62 ชายโง่คนหนึ่ง สายลมอ่อนแมกไม้พลิ้วไหว ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งมีบุรุษในร่างเด็กหนุ่มที่เต็มไปด้วยผ้าพันแผล ที่คิดว่าหัวใจของมันเองนั้นหนักแน่นและแข็งแกร่งดังหินผาศิลาสวรรค์ แต่เวลาดูท่าจะไม่ใช่อีกแล้ว เพียงแค่รู้ว่าจะได้เจอสตรีผู้นั้น หัวใจมันก็สั่นไหว เพราะมีความรู้สึกลังเลและผูกพันกับสตรีที่เคยเห็นจริงๆเพียงหนึ่งครั้งในโลกความจริง นอกจากนั้นในการพบกันของตัวมันและนาง กลับเป็นการรู้จักนางผ่านเรื่องราวที่ราวกับความฝันของผู้อื่น เฉียวเฟิงตอนนี้มันสับสนและว้าวุ่นในหัวใจอย่างที่ไม่เคยเป็น ราวกับว่าหัวใจที่เคยเป็นของมันตอนนี้ไม่ใช่ของตัวมันอีกต่อไป ตอนนี้มันเดินออกมานอกเขตอยู่ชายป่าเพื่อให้เวลาตัวเองได้คิด เพราะมันมีคำถามมากมายที่เกิดขึ้นในใจของตัวเอง ว่าตัวมันเป็นชายโง่คนหนึ่งที่หลงใหลในความงามของสตรีใช่หรือเปล่า จึงรู้สึกเช่นนี้ หรือว่าหัวใจดวงนี้มีแค่เฉพาะนางผู้นี้ที่ทำให้หัวใจของมันหวั่นไหวได้ เฉียวเฟิงมันอยากรู้คำตอบของตัวมันนัก เดินก้าวผ่านเวลาไปอีกช่วงใหญ่ อีกหนึ่งคำถามก็เกิดขึ้นในหัวใจของมัน คำถามที่มันไม่กล้าคิดซึ่งคำตอบ คำถามดั่งชายโง่คนหนึ่ง ก่อนในไม่ช้ามันจะเดินไปและหยุดนิ่ง ก่อนจะยกมือทั้งสองข้างขึ้น และปลดผ้าพันแผลของตัวเองออกจากมือทั้งสองข้าง ต่อจากนั้นก็เป็นที่ใบหน้าและลำคอ มันเดินเข้าไปยังบ่อน้ำใกล้ๆ ก่อนจ้องมองไปยังภาพสะท้อนของตัวเองบนผิวน้ำ และครู่หนึ่งผ่านไป ดูเหมือนว่าตัวมันจะได้หนึ่งคำตอบ หนึ่งคำตอบจากหัวใจของตัวมันเอง นางก็แค่สงสารผู้อาภัพวาสนาคนหนึ่ง ใช่ มันแค่ความสงสาร ไม่ช้ามันก็กุมมือตัวเองแน่น เพื่อหยุดความคิดอันสับสนของตัวเอง และอีกหนึ่งความคิดที่ไม่อาจหยุด มันคือความคิดถึงสตรีนางหนึ่ง แต่ถึงอย่างนั้นนางก็เป็นสตรีที่มีจิตใจงดงาม ข้ารู้แล้วเหตุใดเจ้าถึงได้ใช้ทั้งชีวิตของตัวเองเพื่อนาง เจ้าหมื่นมาร ข้าไม่รู้ความปรารถนาแท้จริงของเจ้าต่อยอดหญิงงามผู้นี้คืออะไร แต่ตอนนี้ข้าเองก็มีความปรารถนาเช่นกัน กล่าวถึงตรงนี้เฉียวเฟิงสายตาเหม่อมองท้องฟ้า ข้าหวังที่จะได้เห็นนางยิ้ม ข้าปรารถนาที่จะได้ยินเสียงของนาง ข้าปรารถนาที่จะจ้องมองนางในเวลาที่นางมีความสุข เจ้าหมื่นมารนี่ใช่ความปรารถนาเดียวกันกับของเจ้าหรือไม่ เฉียวเฟิงมองท้องฟ้าอีกคราว มันหาคำตอบจากชายอีกคน หากแต่ชายคนนั้นที่ไม่อาจจะมีตัวตนอีกต่อไป จากนั้นไม่นานก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นในห้วงจิต ข้ารับรู้ถึงความรู้สึกของเจ้าเฉียวเฟิง ความรู้สึกของเจ้าเป็นเฉกเช่นเดียวกับเจ้าหมื่นมารที่สร้างข้าขึ้นมา ข้าคิดว่าเจ้ารักนางเข้าให้แล้ว รักนางทั้งๆที่พบเจอกันเพียงครั้ง แต่ส่วนหนึ่งที่เป็นเช่นนี้ก็อาจจะเพราะในร่างของนางข้าสัมผัสได้อย่างเจือจางว่าในดวงจิตของนางมีดวงวิญญาณของสตรีที่เจ้าหมื่นมารรักยิ่งหลอมรวมในร่างของนาง และเพราะแบบนั้นสายสัมพันธ์ของเจ้ากับนางจึงช่างรุนแรงและแปลกประหลาดยิ่ง มันเหนือที่โชคชะตาสามัญของห้วงจักรวาลนี้จะลิขิตได้อีกต่อไป
งั้นลึ
เฉียวเฟิงทอดถอนหายใจยาวๆ สายตาจ้องมองท้องฟ้านิ่ง มันสัมผัสสายลมและมองหมู่เมฆา ก่อนจะถอนหายใจอีกคราว คำพูดของเจ้ามารน้อยทำให้มันรับรู้บางอย่าง ว่าตัวมันนั้นคล้ายเป็นตัวแทนความรักของใครบางคน
สิ่งนี้เรียกว่าความรักได้งั้นลึ
ไม่ช้าเฉียวเฟิงก็ยิ้มเย้ยหยัน มันไม่กล้าคิดว่านี่คือความรู้สึกของตัวเองทั้งหมด เพราะมันนั้นทั้งหวานชื่นและน่าหวาดกลัวจนเกินไป ไม่ช้าเจ้ามารน้อยก็พูดอีกครั้ง ข้าไม่รู้แน่ชัด แต่ข้าคิดว่าใช่ สิ่งที่เจ้ารู้สึกและเจ้าหมื่นมารรู้สึก ข้ารู้สึกได้เช่นกัน ข้าชอบความรู้สึกและก็ไม่ชอบความรู้สึกนี้
ทำไม
เฉียวเฟิงถาม มันปรารถนาคำตอบจากเจ้ามารน้อย เพราะคำตอบของเจ้ามารน้อยอาจทำให้มันสิ้นสงสัยในหัวใจของตัวเองได้บ้าง แม้เล็กน้อยก็ยังดี ข้าชอบเพราะมันให้ความสุขแก่ข้า และที่ข้าไม่ชอบเพราะมันทำให้ข้าทุกข์ใจเช่นเดียวกัน เจ้าหมื่นมารทุกข์ระทมมากมาย ทำสิ่งต่างๆที่ยากยิ่งก็เพราะห้วงความรู้สึกนี้ หากเจ้ามีมันเช่นเดียวกัน ข้าก็เกรงว่าวันข้างหน้าของเจ้าก็จะมีชะตาไม่ต่างจากเจ้าหมื่นมารสักเท่าไหร่
งั้นลึ และถ้าเป็นเจ้า เจ้าจะเลือกทำเช่นไร เดินตามโชคชะตานี้หรือหลีกหนีมัน
ข้าอาจจะวิ่งหนีโชคชะตาเช่นนี้ เพราะมันเหนื่อยยาก เหนื่อยยากเหลือเกิน ดูอย่างท่านเจ้าหมื่นมารสิ แม้ท่านจะเป็นมหาบุรุษที่เหนือบุรุษทั้งปวง ยังทำไม่สำเร็จเลย แล้วเช่นนั้นใครจะเอาชนะโชคชะตาที่บ้าคลั่งได้ เฉียวเฟิงนิ่งครู่หนึ่งก่อนจะพูดแทรกต่อจากเจ้ามารน้อย
เจ้ามารน้อย เจ้าเข้าใจผิดไปหนึ่งข้อ เจ้าหมื่นมารไม่ได้ทำไม่สำเร็จ หากแต่เขาสมหวังแล้วต่างหาก เพียงแต่มันช่างแสนสั้น
เฉียวเฟิงจำภาพสุดท้ายที่เจ้าหมื่นมารฉายให้ตัวมันดูได้ มันช่างเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดของเจ้าหมื่นมาร เพียงแต่มันช่างแสนสั้น แสนสั้นจนเจ้าหมื่นมารอยากหยุดห้วงเวลานั้นไว้นิจนิรันดร์ แต่มันก็หาทำได้ไม่ และเพราะแบบนั้นเจ้าหมื่นมารจึงได้ใช้ทุกอย่างที่มี เพื่อให้ตัวมันได้กลับไปแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดในอดีต แม้ว่าตัวเจ้าหมื่นมารจะไม่หลงเหลืออะไรอีกแล้วก็ตาม หลังจากนั้นชั่วครู่หนึ่ง ไม่รู้ทำไม เฉียวเฟิงคล้ายสัมผัสกลิ่นหอมที่คุ้นเคย สัมผัสได้แต่ไกล มันทำให้เฉียวเฟิงต้องรีบหันหลังกลับในทันที จากนั้นก็มีสตรีนางหนึ่งลอยลงมาจากท้องฟ้า สตรีที่ทำให้เฉียวเฟิงบุรุษข้ามมิติหวั่นไหว ตอนนี้มันมีคำถามและคำตอบมากมายในหัวใจ หากแต่คำถามและคำตอบทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น มันจะหาคำตอบที่แท้จริงได้นั้น มีเพียงทางเดียว และทางนั้นก็คือ ต้องค้นหามันจากสตรีผู้หนึ่ง สวีอี้เฟย มีเพียงนางเท่านั้นที่จะทำให้มันรู้ความรู้สึกในหัวใจตนเองได้ว่าแท้จริงคืออะไร
นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ